ถ้าเขาเชิญขึ้นมานะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีถึงไม่มา นี่เป็นสิ่งแรกที่ผมอยากสังเกตกับงานนี้เกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยนะ ทำไม บิ๊กป้อม บิ๊กตู่ ถึงไม่กล้า มายืนบนเวที กับหัวหน้าพรรคการเมืองอีกหกพรรค หรือกล้ามาอยู่บนเวที ผมจะขออนุญาตมารายงานนะครับ จากการที่ผมได้ไปถูกเชิญไปฟัง งานนี้ว่าผมได้อะไรออกมา แล้ววิสัยทัศน์ของ หัวหน้า หกพรรคการเมืองนี่คืออะไร คำถามแรกที่ผมมีอยู่ในใจเนี่ย เกี่ยวกับงานเนี้ยอนาคตของประเทศไทยจัดด้วยเนชั่นเลยนะ ว่าทำไมหัวหน้าพรรคของพรรคพลังประชารัฐไม่มา นั่นก็คือแน่นอนครับบิ๊กป้อมนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องอนาคตของประเทศไทยเนี่ยทำไมเนชั่นถึง ไม่ได้เชิญ หรือทำไม ถ้าเขาเชิญขึ้นมานะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีถึงไม่มา นี่เป็นสิ่งแรกที่ผมอยากสังเกตกับงานนี้เกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยนะ ทำไม บิ๊กป้อม บิ๊กตู่ ถึงไม่กล้า มายืนบนเวที กับหัวหน้าพรรคการเมืองอีกหกพรรค หรือกล้ามาอยู่บนเวที ที่จะคุยกับประชาชนผ่านสื่อ The Nation โดยที่จริงแล้วเนี่ยผมอาจจะเข้าใจผิดนะแต่เมื่อก่อนผมนึกตลอดว่า Nation เนี่ย จริงๆแล้วคือกระบอกเสียง ของพรรคพลังประชารัฐ แต่ดูจากงานวันนี้แล้วเนี่ยคงต้องมีอะไรผิดใจ หรือไม่ถูกต้องกัน เพราะว่าในงานอนาคตของประเทศไทยจัดด้วย The Nation Group หัวหน้าพรรค คนอื่นมา แต่หัวหน้าพรรคที่นำรัฐบาลไม่มางั้นใครมาบ้างครับ หนึ่ง ท่านท็อปนะคุณวราวุฒิศิลปอาชา นะ จากกลุ่ม ชาติไทยพัฒนาใช่ไหมถ้าผมผิดผมขอโทษทีนะ คุณกรณ์จากพรรคกล้า คุณอุตตมะ จากพรรคผมจำชื่อไม่ได้นะแต่เป็นพรรคใหม่นะ คุณจุรินทร์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็คุณ พิต้าใช่ไหมนี่พิตาแบบ
พิธา
พิธา จากพรรคก้าวไกล ทั้งหกคนนี้รับการเชิญ ที่จะมาอยู่บนเวที แต่ก็อดเสียดายไม่ได้ก่อนที่เริ่มงานก็ประกาศออกมาว่าคุณพิธา ติดโควิด คุณพิธาติดโควิดครั้งที่สอง ก็เลยมาไม่ได้ก็เลยให้รองหัวหน้าพรรคเป็นสุภาพสตรีนะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะ นะครับ ขึ้นมาพูดแทนโอเคผมจะวิจารณ์แล้ววิเคราะห์ การพูดของแต่ละหัวหน้าพรรคการเมือง อย่าลืมนะครับ topic คือ อนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไง ถ้าให้ผม คอมเมนต์อย่างส่วนรวมก่อน ว่าหกคนนี้ ทำให้ผมรู้สึกยังไง ผมจะพูดแฟร์ๆโดยที่ผมพูดได้เต็มปากว่า คุณหญิงสุดารัตน์ รัฐมนตรีท็อปคุณกรณ์ ผมนับว่าเป็นเพื่อน ที่รู้จักและสนิทกันแต่ผมจะพยายามพูดให้แฟร์ ไม่ได้หมิ่นใครไม่ได้อะไร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ